จังหวัดจันทบุรีประกอบพิธีรับมอบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ ที่โถงหน้าสำนักงานคลังจังหวัดจันทบุรี อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีอันเป็นมงคล เนื่องในโอกาสรับมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ลายผ้าสิริราชพัตราภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด พัฒนาการจังหวัดจันทบุรี นายอำเภอ เหล่ากาชาดจังหวัด และพัฒนาการอำเภอเข้าร่วมในพิธีสำคัญนี้อย่างพร้อมเพรียง โดยพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ในการส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทย ให้ก้าวทันต่อยุคสมัยและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล อีกทั้งยังเป็นการนำแบบลายผ้าพระราชทานอันทรงคุณค่านี้ไปเป็นต้นแบบสำคัญในการพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นการขับเคลื่อนมาตรการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่อง และเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เกี่ยวกับแบบลายผ้าพระราชทานให้เป็นที่แพร่หลายในวงกว้าง จังหวัดจันทบุรีจึงได้สนองพระราชดำริด้วยการขับเคลื่อนโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ซึ่งสะท้อนถึงความสุขจากการได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทย อันเป็นการส่งเสริมให้เกิดรายได้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน โครงการนี้มุ่งเน้นการส่งเสริมและกระตุ้นให้ผ้าไทยมีความทันสมัย เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัย และสามารถสวมใส่ได้ในทุกโอกาส โดยได้รับการขับเคลื่อนหลักจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ซึ่งพระวิสัยทัศน์และพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์อย่างเด่นชัด ด้วยพระองค์ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริและพระวินิจฉัยอันลึกซึ้งในการฟื้นฟูภูมิปัญญาผ้าไทยในภูมิภาคต่างๆที่กำลังจะเลือนหายให้กลับมาเป็นที่นิยมและสร้างสรรค์คุณค่าอีกครั้งนำมาซึ่งการสร้างงานสร้างรายได้และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนให้แก่ช่างทอผ้าและครอบครัวทั่วประเทศการรับมอบแบบลายผ้าพระราชทานในวันนี้จึงถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการสานต่อพระราชปณิธานและส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าของวงการผ้าไทยในจังหวัดจันทบุรีต่อไป
ความเคารพพร้อมกันครับ แรก แรกนะครับแล้วก็ไล่ไปตามลำดับ